aston Triple WiFi เห็นครบทุกมุม ชัดเป๊ะเห็นทุกอย่าง ป้ายทะเบียนคู่กรณีแบบ Full เอช ดี กลางวันกลางคืนไม่ต้องห่วงเลยค่ะทุกคน ขับรถอุ่นใจดูผ่านมือถือได้ทันที ขับรถปลอดภัยสมัยนี้ต้องมีกล้องจียอนมั่นใจเลือกนี่เลยค่ะ aston Triple WiFi ใครจะไปรู้ว่าเหตุเกิดจากมุมไหน แต่จีสบายใจค่ะ เพราะว่ากล้องบันทึกไว้หมด ชัดเป๊ะเห็นทุกอย่าง ป้ายทะเบียนคู่กรณีแบบ Full เอช ดี กลางวันกลางคืนไม่ต้องห่วงเลยค่ะทุกคน กล้องติดรถยนต์สามเลนตัวนี้นะ ดูภาพได้ทันทีที่มือถือเพราะว่ามี WiFi โคตรชัด แล้วก็ตัวนี้ขายดีที่สุดในปีนี้ กล้องหลังมีเส้นกะระยะ เวลาถอยจอดก็สบายใจได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวพลาด สายกล้องหลัง หกจุดเก้า เมตร จะติดรถกระบะ รถเก๋งหรือรถ เอส ยู วี รถไหนก็เอาอยู่ค่ะ ยาวมาก ถ้าอยากจะดูภาพผ่านกล้องเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มีจออยู่ตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าตัวนี้ก็มี WiFi แค่โหลดแอปเชื่อม WiFi ก็ดูภาพได้ทันที จะหน้ารถในรถหลังรถก็หลักฐานครบเอาอยู่ค่ะ ตัวเดียว ฟังก์ชันสำหรับคนรักรถครบค่ะ Parking Mode บันทึกภาพขณะจอด แม้ไม่ต้องสตาร์ทรถ Loop Recording ลบไฟล์เก่าอัตโนมัติเมื่อเมมเต็ม ไม่ต้องกลัวขาดช่วง และฟังก์ชันพิเศษนะคะ เมื่อไรเราชนกล้องจะล็อกไฟล์ให้ทันที สบายใจได้เลยค่ะ นี่ดีทุกคนจะบอกเลยว่าตัวนี้อะ aston Triple WiFi กล้องติดรถยนต์ที่แบบสุดยอดมาก ตัวนี้ค่ะ ติดตั้งง่ายๆ ใครก็ติดตั้งได้ ผู้หญิงผู้ชายก็สามารถติดตั้งเองได้ค่ะ ไม่ต้องรอช่าง สินค้ารับประกันถึง สิบสาม เดือนเต็ม แอดมินดูแลทุกคนถึง สามทุ่มนะคะ แล้วก็มี call center ถึง ยี่สิบ คู่สาย ใครสั่งกับคลิปจีนะคะ หนูบอกเลยว่าให้โปรแรงมากค่ะ ทั้งคุ้มทั้งครบ ระวังของปลอมด้วยนะคะ ของแท้ต้องจากแอสตันเท่านั้น